Servo นะครับเป็นมอเตอร์ชนิดที่ แม้จะหมุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะไม่หมุนครบรอบแต่ว่าเราจะสามารถบอก servo ได้ว่าเราต้องการให้ servo นั้นหันไปที่องศาเท่าไหร่ นะฉะนั้นถ้าเกิดผมเลื่อนนะครับเจ้าแถบนี้ไปทางซ้ายนะครับลดค่าลงก็จะเห็นได้ว่าตัว servo ก็จะหมุน นะฮะผมเลื่อนกลับมานะครับ servo ก็หมุนไปอีกทางหนึ่ง Servo Motor นะครับเป็นมอเตอร์อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มากนะครับเราลองมาดูว่าใช้งานกับ GoGo Board อย่างไร ก็ Servo นะครับเป็นมอเตอร์ชนิดที่ แม้จะหมุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะไม่หมุนครบรอบนะครับโดยทั่วไปนะแต่ว่าเราจะสามารถบอก servo ได้ว่าเราต้องการให้ servo นั้นหันไปที่องศาเท่าไหร่นะโดยปกติแล้วเขาจะหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือครึ่งวงกลมเนาะก็ผมมีมอเตอร์ servo อยู่ในมือนะครับ ตัวสายนะครับเราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปกับตัว GoGo Board นะครับที่พอร์ต servo ได้นะ servo port ก็จะเป็นสี เหลืองนะครับผมก็เสียบสายเข้าไปนะครับ แบบนี้แล้วก็ลองมาควบคุม เจ้ามอเตอร์ตัวนี้ดูเนาะก็วิธีการควบคุมนะครับก็สามารถทำผ่านหน้าจอนะครับของ GoGo Board หรือใช้เว็บแอปพลิเคชันก็ได้นะครับเจ้าหน้าจอนะครับถ้าจะควบคุม servo ก็ใช้จอยสติ๊กเลื่อนลงไปนะครับจนถึงหน้าที่เขียนว่า Servo Motor เนาะแต่เดี๋ยวผมก็จะโชว์ตัวอย่างให้จากตัวเว็บแอปพลิเคชันเพราะจะเห็นได้ง่ายกว่า เนาะก็ในตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับเวลาเราจะควบคุม servo ก็จะคล้ายๆกับ ดี ซี Motor นะครับคือเราต้องเลือกพอร์ตก่อนว่า servo ตอนนี้เสียบอยู่กับพอร์ตไหนตอนนี้ผมเสียบไว้กับพอร์ตหมายเลขหนึ่งครับ ฉะนั้นผมก็คลิกเลือกนะครับที่หมายเลขหนึ่ง นะครับถ้าเลือกแล้วเขาก็จะมีวงกลมเป็นสีนะครับปรากฏขึ้นมา ทีนี้ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราก็กำหนดว่าเราอยากให้ servo นี้หมุนไปที่ทิศกี่องศา นะครับเราโดยเลื่อนที่ slider ที่ชื่อว่า Servo Head ตรงนี้นะครับโดยค่าเริ่มต้นเขาจะเริ่มที่ เก้าสิบ หรือตรงกลางนั่นเอง นะครับฉะนั้นถ้าเกิดผมเลื่อนนะครับเจ้าแถบนี้ไปทางซ้ายนะครับลดค่าลงก็จะเห็นได้ว่าตัว servo ก็จะหมุน นะฮะผมเลื่อนกลับมานะครับ servo ก็หมุนไปอีกทางหนึ่ง ฉะนั้นหัวของเขาเนี่ยจะหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาขึ้นอยู่กับว่าค่าที่เรากำหนดเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้ นะก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์จากแผงให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ผมมีแผงอยู่นะครับมีอุปกรณ์เยอะเลยแต่ว่าอยากจะให้โฟกัสนะครับตรง servo ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เห็นนะครับว่าพอดีเราติดลูกศรเข้าไปตรงปลายของตัวมอเตอร์ servo นะครับตรงนี้ผมจะลองควบคุมให้ดูนะครับโดยจะควบคุมจากหน้าจอของเจ้า GoGo Board นี้ ก็เหมือนกันเลยนะครับผมเข้าไปที่หน้า servo เลือกพอร์ตที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มาเปลี่ยนตัวองศาของตัว servo นะผมจะเพิ่มค่าขึ้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าค่าก็จะเพิ่มจาก เก้าสิบ ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าผมเลื่อนนะครับเพื่อลดค่าลงนะครับเจ้าลูกศรก็จะ ลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาจบที่ประมาณศูนย์องศา นะครับก็จริงๆ servo แต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะมีองศาแตกต่างกันได้เล็กน้อยแต่โดยทั่วไปก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เลื่อนไป เลื่อนกลับนะครับฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมนะครับเดี๋ยวถ้าถึงช่วงเขียนโปรแกรมเนี่ยจริงๆเราสามารถกำหนดได้เลยว่า servo ให้หมุนไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะเงี้ยมันก็จะหมุนมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างนี้นะครับไปที่สามสิบนะมันก็จะแวบมาแล้วก็มาหยุดที่สามสิบอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็อันนี้ให้เห็นทีนี้ servo เอาไปทำอะไรได้บ้างลองมาดูครับ อ่านี่เลยครับผมตัวอย่างการใช้ servo นะครับนี่เป็นโมเดลของราวตากผ้าครับเรามีราวอยู่นะครับมีเสื้อผ้าแขวนอยู่มีผ้าเช็ดตัวด้วยนะฮะแล้วก็เราใช้ servo นะครับเป็นตัวแกนหมุนเดี๋ยวผมจะลองบังคับนะครับเจ้า servo นะครับโดยใช้เจ้า GoGo Board นะผมเปลี่ยนค่าองศานะครับ ก็จะสามารถที่จะยื่นไม้แขวนออกมาจะเห็นไหมตอนแรกอยู่ใต้หลังคานะครับตอนนี้แดดดี้ใช่ไหมเราสามารถสั่งให้มันออกมาตากผ้าข้างนอกได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเก็บผ้านะครับเราก็แค่หมุน servo กลับแบบนี้ ก็จะเข้าไปอยู่ข้างในได้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการทำโมเดลเนาะโดยใช้ servo motor นะครับเป็น อุปกรณ์สำคัญก็หวังว่าคงจะเห็นนะครับว่า servo เนี่ยเหมาะกว่า ดี ซี มอเตอร์ในเคสนี้เพราะว่าการกำหนดตำแหน่งเนาะของตัวมอเตอร์ที่เราอยากให้ไปเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ